เห็ดหูหนู <laughs> ดูความสูง สูงอยู่นะเนี่ย วันนี้มาหาเห็ดหูหนูเกาหลีที่เกาหลีนะครับ นี่ วันนี้พาผู้สาวมา หาเห็ดหูหนู อืม ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่า มันเล็ก ในในกระสอบก็มีเนี่ยนะได้เยอะยังได้เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปแอบปลาปลากระบอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตกปลาดุก เผื่อได้ปลาดุกเก็บสิ รีบเก็บเลยเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ อย่ามาเดและอาหุมปูไลเดอุ้ยเย่มิเน่ อุ้ยเย่มิเน่อาหุมอย่าปูลังอะไรนะ อ่าอุ้ยเย่อุ้ยเย่มิอาหุมดูลังอ่ะอาหุมดูลังมีอาหุมจีไรสิ นี่มันเล็กอยู่นะ
เดี๋ยวที่นี่
นี่มันเล็กอยู่นะ
ที่นี่ที่นี่
มันแห้งหมดแล้ว นะอ๋อนี่ก็มีเนี่ย เก็บได้หรือเปล่าลงได้หรือเปล่าเล็กไม่ใช่เหรอ ไปไปที่อื่นต่อไป
เก็บอยู่ เดี๋ยวก็ไม่ได้เก็บแล้ว
อ๋อ มีอยู่นี่
จะเก็บ
เก็บสิ นี่ที่นี่เก็บไว้ อืม โอ้หิวหนูปกติจะใหญ่นะเนี่ย เอาแล้วเกี่ยวหรอไม่ต้องรีบ อืม นี่ได้เยอะแล้ว พอกินมื้อหนึ่ง
嗯，八面两个多，
ไหน
来黑白，
โอ้ข้างในก็มีนะดึงออกมาไม่ได้เหรอ
来哥哥。
ข้างในก็มีนะ ไหนพี่ดึงลองดึงดูดิ
来ดึงก็หลุดสิ
โอ้ย ไม่ได้
ไม่ได้โผล่
ไม่ต้องไปอันตราย
ไม่มีมีด
มีหนามไหม หนามเยอะ อยู่ข้างในนู่นนะ โอ้ดีมาก ยกกรอบมากยกมูหมู วันนี้มาดูผู้สาวเก็บ ผมไม่ลงมือนะครับวันนี้ ผมเก็บเยอะแล้วเมื่อกี้ ไป
ที่นี่ก็เยอะ
ไหนนู่นเหรอ โอ้นู่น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  ดู ดูความพยายาม ผู้หญิงคนนี้เก่ง เก่งแล้วก็สวย สาวอาข่าสาวเชียงรายนะครับ มาหาอะไรไม่รู้เธอดูดิ
นี่
เออใส่เลยไม่เป็นไรรีบใส่
ที่นี่ก็มีโอ้ย
เดี๋ยวเกาหลีมา เขา
เสียใจจิ๋ม
อ้าวเสียใจที่ไม่ดี โอ้ก็เด็กหัวสิ โอ้เมียแดงอ่ะ
มันก็เห็นหูหนูจริงๆ
นี่หูหนูมันเล็กไม่ไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรา แต่ว่าแต่ที่ใหญ่ๆก็มีอยู่แต่เรายังไม่เจอไง นี่ไงเธอไม่เห็นอะไรใหญ่ๆเออ
เห็นอยู่ มันมีหนาไง
หนามเยอะด้วย
หมดเลยอ่ะ
มีหนามเยอะด้วยเนี่ย
พูดถึงถึงอาบู
อืม
สะอาดสะอาด
ฝนตกครับไม่ได้ไป
อู้พอละโอ้ยไม่ยัง
ฝนตกไม่ได้ไปตกปลาก็เลยมาหาเห็ด
อะไร หมดแล้วมั้ง
หมดแล้วไปไปถึงต่อ
บาลาโอเล่
โอ้จะไปยังไงอ่ะ
คารามีอยู่
ไปไม่ได้
ไปได้
โอ้โหหนามเยอะขนาดนี้ไปยังไง เอาซอกทุกมุมเลยเนาะ อ๋อ นี่แฉะเห็ดแฉะ
ไม่น้ำมาเปียกไง
เออนั่นแหละเห็ดแฉะเห็ดเปียก ได้แล้วเนี่ยได้เยอะเลย อ๋อดูสิ เนี่ย เห็ดเกาหลีครับเห็ดหูหนู ฤดูฝน
เธอถือเสีย
อ่าพี่ถือไปไหนอยู่ไหน ไม่เจอเลย โอ้มันเละ
一组一组都ดื้อนะอะไรไหม
ถูล่าล่ะ
อืม
นี่ครับผู้สาวคนนี้สุดยอดนะครับผม สุดยอดเลย อยู่เกาหลีหากินคือเก่าครับพี่น้อง ใช่ใช่ อืม โอเค อืมพ่อยังไง
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
ฉันเอาอาชีพมีรองเท้าเปียกหมดแล้วเนี่ย
มัน
หาหนอนเนี่ยฝนตกเมื่อคืน ไปไปที่อื่นต่อไหม
ได้เลย
ไม่ก่อนให้ง่ายกว่าเร็วกว่ารถจักรยานเราอยู่นี่ หาเห็ดตามพุ่งไม้นะครับ พุ่งไม้พุ่งไม้ มีป่ะ
โซออฟโซ
ไม่มีไป ไปที่อื่นต่อ
ที่นี่มีเยอะนะ
นี่นะ
เป็นไง ยาเต็ด
เปิดตะกร้าเลย
ห้องแวะเวียน
อ๋อใส่ถุง ด้วยเธอ ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อแถวๆเนี้ยมีเยอะเดี๋ยวไปหาดู เจออีกแล้วครับนี่อยู่บนต้นไม้เราต้องเขี่ยเขี่ยลงเนี่ย โอ้โหเกือบมาเตี้ยแล้วแล้วก็เข้าไป ค่อยๆเขี่ย นี่ตกแล้ว เก็บสิ
โอเคโอเค ลงเอ ที่ลงทำอะไรมันจะอยู่ที่
嗯，看你没？
ตอนเยอะ
嗯，你没有一米对不对？หายไปไหนหมดแล้วนี่ลูก ใส่เก็บใส่ ไม่มีแล้วมั้ง เธอเก็บได้กี่อันเมื่อกี้
เยอะ
พี่เอาลงมาเยอะอยู่นะ
ไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วหรอ
ว่าความเขียนอ่ะ
ไม่อยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่นี่ยังไม่ออก ยังไม่เต็มที่เลย เนี่ยบนต้นไม้เลยโอ้อยู่สูงด้วย ไป เข้าไปข้างในเหรอ
อืม
ไปดิ
ล้ม
หาเห็ดข้างในต่อเรา มีหรือเปล่าเนาะ แถวเนี้ย
มีนี่ไง
นี่บอกนี่เหลือเล็กเกิน
ไปไปละตาเต้นเด็ก
อืมมาอยู่แต่ข้างในนี่ เฮ้ยมันสูงเออนี่ เออมีจอหน้าเรานี่
我看到火辣的，我不是。
เออมีดีๆเลยมาตรงนี้ ดูผู้สาว คนนี้ลุยทุกที่นะครับเนี่ย ตกปลาก็ไป เข้าป่าก็มา
เฮ้ยที่นี่มีนี่
นี่ข้างในมันข้างในอืม
ใช่ไหม
เก็บได้ไหม โหน้ำเยอะนะ อืม มันเพี้ยนยังอ่ะ มันเหนียวเนาะ ความพยายาม น้ำเยอะเลยเนี่ยแต่น้ำต้นมีน้ำเนี่ย นี่ไง นี่ไง เนี่ย
คนนี้
พี่เพิ่งเห็นไง อืม มีป่ะ
อืม
เนี่ยโอ้
เห็นแล้ว
นะ โหนี่ นี่แก่แล้วเนี่ย
อืมแก่ที่ไหนเราจับดูเอา
เดี๋ยวไปแช่น้ำเดี๋ยวมันก็นุ่ม อ๋อเก็บไม่หมดอ่ะ ฮะ
ใช่
นี่ โหเก็บก็ไม่หมดต้องทำความสะอาดดีๆนะเนี่ย เนี่ยธรรมชาติ ธรรมชาติให้มานะครับ
ดูอันนี้สิ
นะ เล็ก แต่ก็สวยอยู่ไปที่ไหนตอนนี้ มีทุกต้นเลยนะถ้าหาดีๆ
อืม เธอว่าทำไม
อืม มันอยู่ข้างหน้า นู่นนู่นนู่น อืม อืมนู่นก็มี อืม อืมเก็บ